ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกุนั้นมีทั้งเนื้อชินและเนื้อดินผสมกันไป มีมากมายหลายจังหวัดในประเทศไทย และหนึ่งในจำนวนนั้นคือ พระตระกูลพระร่วงนั่ง มีทั้งปางสมาธิและปางมารวิชัย และมีจำนวนพิมพ์ทรงมากมาย จนยากแก่การตั้งชื่อของพระแต่ละองค์ในรายละเอียดลงไปได้ จึงเรียกชื่อรวมๆกันว่า พระร่วงนั่ง มีทั้งเนื้อชิน ชินเงิน ชินตะกั่วสนิมแดง สำริด และเนื้อดิน เป็นต้น วันนี้จะขอกล่าวถึง พระร่วงนั่ง กุม่วงค่อม พระร่วงนั่งกุม่วงค่อม เป็นพระขนาดเล็ก เหมาะแก่การนำมาเลี่ยมห้อยคอ พระที่พบนั้นเป็นพระเครื่อง เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงเป็นส่วนใหญ่ พระที่พบเป็นพระประทับนั่งปางสมาธิ สวมหมวกชีโบ มีกำไลแขน ศิลปะแบบลพบุรี จากพุทธศิลป์สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศิลปะลพบุรียุคปลายๆ พระพุทธลักษณะในแบบนี้สังคมพระเครื่องมักเรียกกันว่า พระร่วงแทบทั้งสิ้น สร้อยต่อท้ายว่าม่วงค่อมก็เพื่อให้ทราบว่าเป็นพระที่ขึ้นมาจากที่ใด จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกกันว่า พระร่วงนั่งกุม่วงค่อม พิมพ์ของพระที่พบจะแยกออกได้เป็น พระพิมพ์ใหญ่ พระพิมพ์เล็ก และพิมพ์ฐานสูง แต่พุทธลักษณะโดยรวมก็คล้ายคลึงกันมาก ผิดที่ขนาดลำพระองค์ของตัวองค์พระและฐานขององค์พระเท่านั้น ขนาดขององค์พระก็ไม่ต่างกันมากนัก คือมีขนาดฐานกว้างประมาณ 2 เซนติเมตร สูงประมาณ 3.5 เซนติเมตร พระที่พบส่วนมากจะเป็นพระพิมพ์เล็ก ส่วนพิมพ์อื่นๆนั้นพบน้อยกว่ามาก ที่พบทั่วๆไปในปัจจุบันก็มักจะเป็นพระพิมพ์เล็กแทบทั้งสิ้น และเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ซึ่งพระกู่นี้สนิมแดงที่จัดมาก สีจะแดง เข้ม อมม่วง มีไขขาวปกคลุม พระที่ขึ้นจากกุใหม่ๆ จะมีไขขาวปกคลุมผิวค่อนข้างมาก เมื่อนำมาล้างไขขาวออก ผิวสนิมจะจัดมากและคลุมทั่วองค์พระ มีรอยลานของผิวสนิมแบบใยแมงมุมตามแบบฉบับของสนิมแดงแท้ ทำให้พิจารณาง่ายถึงอายุความเก่าของพระ พระร่วงนั่งกุม่วงค่อมนี้ เมื่อมีผู้นำไปใช้ห้อยคอ เกิดประสบการณ์ต่างๆอยู่เสมอ จนเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า เด่นทางด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาด นับว่าเข้มขลังมากองค์หนึ่งเลยทีเดียว ส่วนเรื่องสนนราคาก็ยังไม่สูงมากนัก เมื่อเทียบกับพระร่วงนั่งเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงอย่างอื่นๆ ในสมัยก่อน จากแตกกุออกมาสัก10 ปีก็ยังหาได้ไม่ยากนัก แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นเช่นกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่